สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่น Exotic Pets นะครับ ภายในจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าขอนแก่น Exotic Pets นะครับ เพื่อนๆสามารถจอดรถที่หน้าทางเข้าได้เลยนะครับผม ขอนแก่น Exotic Pets นะครับ ก็จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ที่นี่นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใกล้ๆกับสนามบินขอนแก่นเลยครับเพื่อนๆ ช่วงปิดเทอมนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ราคาตั๋วของที่นี่นะครับ ผู้ใหญ่จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ก็จะราคาแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับ ก่อนจะเข้าไปภายในนะครับ ก็ควรอ่านคำเตือนในการเข้าชมก่อนนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปปั้นเต่าหรือว่าเต่าสตาร์ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพื่อนๆ และด้านนี้มีลูกเต่าซูคาต้าด้วยนะครับผม และตรงนี้ก็มีนกแก้วด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปกับนกแก้วได้นะครับ ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ กินอาหารกันใหญ่เลยครับ และบริเวณจุดขายตั๋วนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์ให้ชมอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ และตัวนี้ก็จะเป็นงูหลามบอลนะครับ หรือที่เรียกกันว่างูบอลไพทอนนั่นเองครับ น้องจะเป็นงูไม่มีพิษนะครับ และน้องเขาก็จัดได้ว่าเป็นงูเหลือมที่ชนิดเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับ จุดนี้ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆ
ไพทอนไม่มีพิษเป็นงูหลามแอฟริกา
แบบสีพาสเทลก็มีนะครับ
ให้จับจับหัวได้ไหม
เองดูตัวเองตัวเองพี่ก็ออกมา
<laughs>
นี่พันพันอะไรครับพี่
อันนี้ ball python ครับ
อ๋อบอลไพทอนเป็นสีแปลกใช่ไหมครับ
อ่าเป็นอันนี้เขาเรียก pied
ใช่
พวก pied พวก banana spider pastel
อ๋อ
pastel calico
ตัวเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยฮะ
อ่าปีนี้ราคาลงแล้วครับ
อืมประมาณ
ใช่ครับ ราคาลงน่าจะเหลืออยู่หลักหมื่น แต่ถ้าเป็นพวกสี่ห้าอ่าห้าปีที่แล้วแพง
โอ้ อืม
หลักแสน
รูปได้ไหมครับ
ได้
เด็กๆเด็กๆจับไหม เด็กๆ ว่าไงแก้วจ๋า แค่บริเวณโซนนี้ก็มีสัตว์ให้ชมเยอะเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเม่นแคระนะครับผมกำลังนอนกันอยู่เลยครับ โซนนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนสองตัวนี้จะเป็นหนูฮิปโปแคระนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหนูตะเภาไร้ขนนะครับผม และในกระบะนี้ก็จะมีลูกเต่าซูกาต้าอีกเยอะเลยนะครับ และในกรงนี้ก็จะเป็น sugar glider นั่นเองครับ หรือจะเรียกว่ากระรอกบินตากลมก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในกรงนี้นะครับ น้องเขานอนอยู่นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าน้องเขาคือตัวอะไรนะครับ กระต่ายก็มีนะครับเพื่อนๆ และในตู้นี้นะครับ น้องก็คือ bearded dragon หรือกิ้งก่าทะเลทรายนั่นเองครับผม เขาจะเป็นกิ้งก่าที่ไม่ดุร้ายนะครับ สามารถนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ และในกรงนี้ก็จะเป็นลิงมาโมเสสนะครับ ซึ่งเป็นลิงจิ๋วที่ตัวเล็กมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีตู้คีบตุ๊กตาด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่แค่บริเวณจุดที่ขายตั๋วนะครับ ก็มีสัตว์ให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมสัตว์ที่อยู่ในกลางแจ้งกันบ้างดีกว่านะครับผม พอเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับแพะตัวเล็กตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งน้องดูกินเก่งมากๆเลยนะครับ แพะตัวนี้นะครับจะเป็นแพะแคระนะครับ น้องเขามีชื่อว่าแพะแคระมินิปิกมี่นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศลานสัตว์กลางแจ้งนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ที่นี่เขามีร่มให้ยืมด้วยนะครับ สัตว์ทุกชนิดที่นี่นะครับ เขาจะคุ้นกับคนมากๆเลยนะครับ รู้จักน้องห่านสองตัวนี้สิครับ จากที่เราเคยเห็นมานะครับ ห่านก็จะเป็นสัตว์ที่ห่วงอาณาเขตมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเจอคนแปลกหน้าเขาก็จะวิ่งไล่เลยนะครับผม ครับ ถัดไปเราไปดูบ่อเต่าซูคาต้ากันบ้างนะครับ เต่าซูคาต้านะครับก็ถือว่าเป็นเต่าบกที่ใหญ่อันดับสามของโลกเลยนะครับผม รองจากเต่ายักษ์อาราบากอสและเต่ายักษ์อันดาบ้านะครับ แต่น้องเขาก็ถือว่าเป็นเต่าบกที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้มีเจ้าแพะแคะอยู่กับน้องคาปิบาร่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของน้องๆกันนะครับ ขอกินหญ้าไง มีหญ้าที่มือไง
เอาน้ำล้างเท้าให้น้องหน่อยน้องเหยียบที่โคลน ครับ เร็ว หอมแก้มพี่เขาก่อน หอมแก้มก่อนเร็วๆหอมแก้ม หอมแก้มเร็วหอมแก้ม เฮ้ย
ไปเลย
หอมแก้มคุณแม่ไหม ได้นะ
ป๊าป๊า
ไป
หอมแก้มกับคาปิบาร่าด้วย
แก้ม นี่หอมแก้มพ่อก่อน นี่ทางนี้นี่ ยิ้มหน้าพ่อเสร็จพ่อหอมแก้มยิ้มหน้าหอมเลย ยิ้มยิ้มตรงหน้าเลยครับยิ้มตรงหน้าเลยหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนเร็ว
เอาแก้อีกครั้งด้วย
หอมแก้มก่อนเร็วหอมยิ้มหอมยิ้มหอม
เอาได้ได้อีกครั้ง
<laughs>
ดื้อมาก ชอบงับชายเสื้อชายกางเกงลูกค้าทำช่องอะไรอะครับ
อ่า SaiTiew Travel ครับ
เที่ยว
ส่วนกรงนี้จะเป็นกรงนกหงส์หยกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับ
มานี่เร็วมาหาอาเร็วหันหน้าหาพ่อนะมาเลยสองคนเร็ว แล้วก็จี้เอาแบมือ
ทำดีๆลูกไม่ต้องกลัว ให้อาหารนกลูกลองดีกว่า ลองดีกว่า
มา ระวังเหยียบน้องด้วยนะ ให้น้องเกาะแขนก่อนให้น้องเกาะแขนรอก่อน ให้น้องเกาะแขนรอก่อน
ลองที่ นกอย่าเพิ่งกินนะเอานกตัวนี้ออกก่อน
เอาแบมือก่อนแบมือก่อนแบมือให้ได้ก่อน หกสิบองศาได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวอาจะเดินตามเข้าไปพาไปเล่นอ่าพาไปสัมผัส น้องด้วยนะครับมานี่เร็ว เห็นไหมมันไม่เจ็บมัน
กับพ่อใจ เอาอีกเอาอีกสบาย มาไหมลูกเรามาไหม
นกก็น่ารักมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราชมนกหงส์หยกกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมสัตว์ภายนอกกันต่อนะครับ
รักพี่โพนี่ ตามมา โทนี่
ม้าโพนี่
ม้าโพนี่เหรอครับ มีตุ๊กตาม้า ตุ๊กตาม้าฟลัฟฟี่โพนี่ เปเปอร์ระวังม้าถีบ
ภายในก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับผม
เด้
อาว่าจะเอาชูโรงมาแหละแต่อาตกลงกับราคาต่าง
เด้ เด้อะไรอ่ะพี่ม้าเหรอ
ต่างประเทศไม่ไหว
นี่มันดูหนูแล้ว ดูหนู
หนูเล่น
และในกรงนี้ก็จะเป็นหนูเจอบัวนะครับ หรือที่คนชอบเรียกว่าหนูจิงโจ้นั่นเองครับ
วัวสามารถกระโดดสูงได้สามเมตร
อื้อหือ
บางตัวที่เป็นแผลนี่ออกชนกรง
และและคูณเหรอ อ๋อ อยากอยากเข้าด้วยอ่ะ เป็นแบบเหมือนคล้ายๆที่บัวมา
โอ้ยถ่ายใกล้ๆเลยอะ
หนูจะเข้าไม่
ไปบ้างไปบ้าง
เร็วอยู่นะ
ถ่ายไม่ทันเลย
เปิดหน่อยครับ ว้ายพูดอะไรไม่พูด
ไม่อันตรายต่อมนุษย์
ถ้าเราเดินเข้าไปในรั้วนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แต่ที่ข้างรั้วนะครับเราก็เจอกับจิงโจ้แคะด้วยนะครับผม แต่เหมือนน้องเขาจะนอนอยู่นะครับ ให้น้องเขานอนพักก่อนดีกว่าครับ
เอาเนี่ย
เจ้าตัวนี้ก็เดินตามเรามาอีกแล้วนะครับ
ไปส่งลูกค้ามาพาลูกค้ามา มาเร็วๆพาลูกค้ามา
ไปเลย
พาลูกค้าเดินเล่นไปเร็วๆ
ใช่มาด้วยแฮะ แฮะแฮะ
ภายในโซนนี้จะมีซุ้มสัตว์อีกเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างครับ น้องตามมาอีกแล้วนะครับ
พูดรู้เรื่อง
อืม โซนนี้กรงแรกก็จะเป็น Prairie Dog นะครับเพื่อนๆ
จิงโจ้
อ๋อน้องโจ้แคะ ตัวไหนครับตัวนี้เหรอ
ไม่ว่าไงยืนหลังก๊อกน้ำ
อ๋อครับ
ส่วนกรงถัดไปนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผม น่ารักดีนะครับ ตรงนี้เราเจอจิงโจ้แคะอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ น้องจิงโจ้แคะนี่นะครับ จริงๆเขามีชื่อว่าวอลลาบี้นะครับผม ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปออสเตรเลียนะครับ ซึ่งน้องเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรมากๆเลยนะครับ
มีมีมีแต่สัตว์ใจดีเนาะ
ใช่
แต่ว่าเหลือแค่ตัวเดียวที่มันใจร้ายคือไอ้แรคคูน ขาว เฮ้ยน้องไหนคะดูดิ อ๋อหัดกินเป็นด้วย
ถือเองด้วย ดูถือ และส่วนในกรงนี้ก็จะเป็นน้องแรคคูนนะครับ ในกรงนี้ก็จะมีสองตัวด้วยกันนะครับผม ถ้าอยากให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับ ก็ให้เขาดมกลิ่นเราก่อนนะครับ แรคคูนถือว่าเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากๆเลยนะครับ บางตัวถึงขั้นต้องเอาอาหารนะครับไปล้างน้ำก่อนกินด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแรคคูนเผือกนะครับ ซึ่งเป็นเผือกแท้เลยนะครับ ตาสีแดงเลยครับ ส่วนในกรงด้านหน้าเรานี้นะครับ จะเป็นตัว Hyrax Rock นะครับ หรือว่าไฮแลกหินนั่นเองครับ แต่บางคนอาจจะเรียกว่ากระต่ายหินก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ meerkat นะครับ น้องก็จะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพังพอนนะครับผม meerkat จะเป็นสัตว์ที่เชื่องมากๆเลยนะครับ บางคนเอาไปเลี้ยงแทนแมวกันเลยนะครับเพื่อนๆ
บอกกับอานะแต่คนอื่นไม่ยอม
ว่าไงครับฟอฟฟี่โพนี่
เอาไหมพ่อเรียกหมอสปาให้เอาเอาอีกไหม เขาจะมีหมอสปา มีมาทำเล็บทำนวดผ่อนคลายเขาอีกต่างหาก
ตรงบริเวณใต้ถังขยะนะครับ ก็เหมือนกับมีสัตว์กำลังเล่นซ่อนแอบอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับ ก็จะเป็นน้องแมวนั่นเองครับ เห็นเขาว่าภายในนี้มีน้องแมวเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ พอเข้ามานะครับ ด้านซ้ายมือเราก็เหมือนจะมีกรงสัตว์อยู่นะครับ และด้านหน้าเราก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ให้เราเข้าไปเล่นกับน้องแมวนะครับผม จะมีอยู่สองรั้วด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกับน้องแมวกันเลยดีกว่าครับ โอ้ โอ้โห
ที่ดอนของแมว ปื๊ดปื๊ดแมวจิ๋วเนี่ย
เดี๋ยวไปดูดิตัวเองดูดิ
เสียปะเนี่ย ใช่หรือแมวจิ๋ว แมวพันธุ์อะไรอะครับ
อ่ามีเปอร์เซีย มีมัสกิน
เปอร์เซียกับมัสกี้
ใหญ่ของทำไมเนี่ย
อ๋อนี่จะเล่น ดีกว่าปั๊มจุกครับ มาสกิน น้องฟินเลย ดูตัวนี้ดิดูตัวนี้ มาครับจับแมวจับแมวนะครับ เอาแมวตัวนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน
มองกล้องหน่อย เหยียบนะครับ
เอาเรื่องแป๊บเบอร์
วันนี้ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ย
แป๊บแป๊บนึง เงี้ยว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 
ไม่ไปลูก
โอ้ยโดดออกเลยเหรอ
อ้วนตักเลย เอาคนนี้ ทำอะไรได้บ้างจะไปอยู่ด้วย
ดูแมวตัวนี้ดิ ดูแมวตัวนี้ดิ
ในรั้วนี้ก็จะเป็นแมวตัวเล็กนะครับ จะมีอยู่ สอง พันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็คือพันธุ์มัสกินกับพันธุ์เปอร์เซียนะครับ น้องเขาน่ารักทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งรั้วแมวตัวใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับ โดยฝั่งแมวตัวใหญ่นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง พันธุ์เช่นกันนะครับ ก็คือพันธุ์มัสกินและพันธุ์เปอร์เซียนะครับ และนี่ก็คือฝั่งแมวตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของน้องๆกันนะครับ อ้อนเหรอ
จบไหม
เดี๋ยวดูตัวนี้มันอ้อนผมดิ โอ้มาอีกแล้ว ตัวนี้ขี้อ้อนมากเลยอ่ะ ดูหน้าสิเนี่ย หน้าคนขี้อ้อน นวดใหญ่เลยเอ้า เล่นกับน้องแมวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กรงด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับ ยังมีสัตว์ให้ชมอีกเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน้องเมียแคทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนูฮิปโปแคระนะครับ หรือหนูแกตบี้ไร้ขนนั่นเองครับ คิดว่าของปลอม ดูดิ ดูดิ เฉยเลยอะ เอาขยับให้ดูแล้ว
แล้วตัวเต็มใบจะอยู่ด้านหน้า
โอ้ยดูไข่มันเริ่มเลย ดูไข่แอบอยู่ ดูไข่แอบอยู่ แล้วก็มีน้องกระต่ายด้วยครับ อันนี้อันนี้อันนี้
ตัวอะไรครับ
ส่วนสองตัวนี้ก็จะเป็นอีกัวน่านะครับ จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ คือสีเขียวและสีส้มครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้
ส่วนกรงนี้ก็จะเป็นน้องชูการ์ไรเดอร์นั่นเองนะครับ โดดมา ดูไข่มันดิ หลังจากที่เราออกมาจากโซนสัตว์ในร่มเมื่อสักครู่นะครับ ภายนอกก็ยังมีสัตว์ให้เราชมอีกนะครับผม ซึ่งด้านหน้าเรานี้นะครับ เราเดินมาเจอน้องกวางพอดีครับ เดี๋ยวเข้าไปทักทายน้องกันหน่อยดีกว่าครับ
คนจับรู้สึกครั้งแรกขนน้องแข็งมาก
อืม ส่วนในรั้วนี้ก็จะมีน้องแกะอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับผม
แต่ว่าของของน้องติดของเบบี้
ส่วนด้านหน้าเรานี้จะเป็นกรงหนูแกตบี้นะครับ ซึ่งหนูแกตบี้นี้นะครับก็จะเป็นญาติกับหนูฮิปโปแคระนั่นเองครับ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ เดินเข้ามาทักทายเราด้วยครับ ส่วนในกรงถัดไปก็จะเป็นบ้านกระต่ายนะครับเพื่อนๆ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับสัตว์ในขอนแก่นเอ็กโซติกแห่งนี้นะครับ และก็ได้เวลากลับของเราพอดีเลยนะครับ เดินออกทางเก่าได้เลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากออกมานะครับเขาก็จะมีก๊อกให้เราล้างมือด้วยนะครับผมดีมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับขอนแก่น Exotic Pets แห่งนี้นะครับ ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ บัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแลกกับกิจกรรมและสัตว์ให้ดูเยอะมากๆเลยครับผม เจ้าหน้าที่ก็ใจดีและเป็นกันเองมากๆเลยนะครับครั้งหน้าเพื่อนๆอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ต้องรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ